อ่า เอาละ ได้เวลาตู้ที่สามในหกตู้ที่ต้องหยอดก่อนสามปี อ่า กดไปบรรใจไปเลยแล้วกัน <laughs> เออโรงเรียนนี้ทีไรเจ็บตัววะ มีกระตุก เอาอ่ะมาแล้ว <laughs> เริ่มต้นด้วยดี
あの、私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
อ่ะไปต่อ
いつでもおっしゃってください。
ยังไม่ถึงห้าสิบ แต่ปกติก็ห้าสิบแหละ อ่าฮะ อ่า เออ อืม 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 โอ้โห
試練が怖い時。ゲヘナ学園給食部。
自警団任務の延長ですね。
本の中の物語のように、私たち。ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬。
อ่ะ โอ้
アリウススクワットのミサキ。今は主のいない猟犬みたいなものだから。リードはあげる。好きに命令して。
อืม <laughs> ช่วงนี้เล่นบ่อยมาเลย อาเลียสคนที่สอง โอ้ยนานมากกว่าจะมาแต่ละคนโอเคมาหลุดงี้ก็โอเค
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
อ๋อหลุดปกติ หลุดเป็นปกติ อ่ะอันนี้ต้องมาละ มาเลยมาเลยก็ดี เหลืออีกตั้งสองตัวแน่ โอ้โห
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ยสี่ แปด สี่ห้าหกหกเหลือง จิบพายแหละคือถ้าหลุดเลท <laughs> ดวงน่าจะหมดละ
お会いできて嬉しいです、先生。
หกเหลืองกับหนึ่งลุงเนี่ย
えーっと。
ประวัติการ
怒ってないから。
奥空彩音です。ご主人様と一緒に楽しい。試練が怖い時、苦難に負けそうな時。
มาคนใหม่มา เอ้ยยังโอ้ยังนี่ว่ะ
自警団任務の延長ですね。
<laughs> อ่ะมาแล้วแหละมาเถอะ อ่า เยี่ยม
身どもは、風の小路ゆかりと申します。誇り高き百花繚乱の一員として、先生のために誠心誠意努めてまいりましょう。
อ่ารอดโอ้ ชื่นใจ
少女を美しくするのは化粧ではなく熱情さ。
โอเค จบแค่สามสิบชื่นใจเดี๋ยวไปฮะ ห้าเหลืองนี่หว่านับผิด อ่า ก็เท่ากับว่า เหลือเลงเกะกับ คิกเคียว อืม ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่เกลือก็ได้แล้วนะ อ้าว ไอ้โล่งโล่งโล่ง <laughs> เออถ้าเลงเกะกับคิกเขียวจบไว้ก็ สบายแหละ ตู้สามปีน่าจะพอเหลือเฟือ อืม โอเค happy สบายใจ bye